แจกสูตรชาเขียวบรรจุขวดแบบพร้อมดื่ม อยากได้สูตรผสมชาเขียวที่ชงแล้วสีสวย มีกลิ่นหอม ต้นทุนไม่สูงมาก รสชาติดีกันไหมคะ รับรองว่าไม่ซ้ำใคร มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ลูกค้าต้องมาซื้อร้านเราร้านเดียว ไปทำกันเลย สูตรนี้ใช้ชา 2 ตัวค่ะ ชาตัวที่ 1 ตรายอดชาสูตรภัตตาคารโบราณซื้อจากแอปส้ม ผสมกับชาตัวที่ 2 ชาตรามือสูตร Extra Green แบบไม่มีกลิ่นมะลิซื้อจากแอปส้มเหมือนกันค่ะ มาดูวิธีผสมกันเลย เราจะใส่ชาตรายอดชา 1 ถุง 200 กรัม ใส่ลงไปในถุงพลาสติกก่อนนะคะ ตามด้วยชาตรามือสูตร Extra Green แบบไม่มีกลิ่นมะลิค่ะ ผสมกันด้วยอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ค่ะ พับปากถุงลงมาให้ถุงพองเหมือนถุงแกง แล้วก็เขย่าแรงๆ ให้ชาเขียวทั้งสองชนิดผสมเข้าด้วยกันค่ะ เทใส่ขวดโหลปิดฝาให้สนิทเพื่อที่จะนำไปใช้ชงต่อไป เรามาทำชาเขียวบรรจุขวดแบบพร้อมดื่มกันค่ะ สำหรับสูตรนี้ต้นทุนเฉพาะน้ำอยู่ที่ 29 บาท ได้น้ำชาเขียวทั้งหมด 1,200 ml เราจะใช้ชาเขียวที่เราผสมไว้ 35 กรัมค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งเทียบเป็นช้อนกินข้าวให้ เราจะตักชาเขียวลงไป 5 ช้อน ใช้น้ำร้อน 1,000 ml ค่ะ ตักชาเขียวใส่ลงไปในถุงกรองเลย สีสวยมากเลย ใช้ช้อนช่วยคนให้ใบชาอุ้มน้ำนะคะ เราจะเห็นว่ามีสีเขียวของชาออกมาสวยมากค่ะ ปิดฝาแช่ทิ้งไว้ 2 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วให้เราเปิดฝาออกค่ะ เอาถุงกรองออกมาเลย ก็จะได้น้ำชาเขียวไปชงต่อ เติมนมข้นหวาน 200 ml และนมข้นจืด 50 ml นมทั้งสองชนิดให้ผสมกันก่อนเทจะทำให้เทง่ายค่ะ เราสามารถปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณของนมข้นหวานนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นให้เราพักชาเอาไว้ให้เย็น แล้วก็กรอกลงขวดค่ะ สูตรนี้จะได้น้ำชาเขียว 1,200 ml เก็บในตู้เย็นตลอดอยู่ได้ 3-5 วันค่ะ สูตรนี้รับรองเลยอร่อยมากๆ เอาไปทำขายได้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ